สวัสดีนะครับสำหรับตอนที่2นะครับจะมามือนี้แหละครับ
โอ้ป่า
พา
โอ้
มายามรอบอีกครับบัดนี้
ย กุ้งห่างเลย
มาเบิ่งนะครับ
แทนแทนแทน
ว้าว โอ้เบิ่งกุ้งครับ
ปลาบู
กับปลาบู จับได้ปะ
ปลาบูคือมีหยังวะ
โอ้ยปลาบูนี่ยังนี่นะครับปลาบูนี่ตัวปลาบู
ปลา
ท้องไข่มันกินกุ้งอะไร
เมียใครอ่ะ ปลาบูตัว
มัน
โอเคที่
สำเนียงใครวะ
กินกุ้ง
เก่งเลยวะ
สันแห้ง
ปลาบูเมียใคร เดี๋ยว
เบื่อแล้ว
หลายคัก
นี่นะครับ
กินแต่มื้อนี้ฮอดมื้ออื่นก็บ่เบิด
นี่ครับ ลังหนึ่ง
เพราะว่าบ่ได้กิน
นี่นะครับพาสาวๆมายามกุ้งครับ
โอ้มันเมียนด้วย
แมน
ว่านี่เมียนด้วย
แมนงาม
มันอวบแหม
ดมเบิ้งตัว
เอียงอวบ นี่ล่ะเมียน
คักคัก ไปยามลังต่อไป
เจ้าอวบกว่าจะ
โอ้ยมึงหลบ
โอ้ลมแห้งครับ
เอาอีหยังเอาเนี่ยคือพากันหัวกว่า
นี่ครับหลังที่สองครับ
มารุ่นขนาดนั้น
ว้าว
หมา
โอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่ครับมาเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่ง
มัน น้ำมัน
มันหลุดบอกกับเกี่ยวนี่เห็นมั้ย
ป
ปลาครับ
เกี่ยว
าด
แล้ว
ปลาขาวปีกปลาขาวอีปีกอะ ลาบโอ้
นี่นะครับตีก็ปลาขาว
เอานี่ว่าปลาขาวมันนี่ อีกุ้งดิ อีกุ้ง
กุ้ งบ่ไหล
ปลาบูปลาบูปลาบู เอามีแต่ปลา
ปิ้งตับ
ใส่รอบกุ้งถือปลาครับ
บกหุ่งตัว
ใส่รอบปลาแต่มันไม่ใส่รอบกุ้ง
เจ้าบอกหานานเลยเด้อ
เอาโยนลงไปเอาแม่นๆเด้อมองเดิม โอเค
ไป
หลังต่อไปครับ
มันรู้สึกเกี่ยวบอก
ฮะเดี๋ยวว่ะลืมถือเกียวมาหมดน้ำต้นละ
ใส่มากุ้ง ค่ะ
นี่นะครับหลัง
เอาหลายๆเสียบ
โอ้ก็อยู่ตื่นเนี่ยรอบดินแล้ว
รั่ว
สวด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 
โอ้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 
ปาด เอ้า
มีปลาครับมีปลา
นี่
บักฮุ้งเขายังบ่นี่ปิ้งกับตับบักฮุ้งบ่
ปาด เอ้าใส่รอบได้ปลาป่ะนี่
ปิ้งโอ้ยปิ้งกินตำบักหุ่งเที่ยงนี่แล้วเฮา
ต้องใส่กุ้ง
พูดน่ะปลาบูเมียบักงี้
เอ้า
บู
กุ้งไหม
โอ้ยบ่ต้องเทมันเทยาก
เอาไว้ให้ปลากิน
ย่าเอามันเสร็จ
เอามันลง เวียดนามบ่ล่ะ
ให้ลูก อันนั้น ให้ดีๆนะ
เอ้ยสีดอกหุ่นหักติดแต่ยอดสิดอก
นี่นะครับ พากันไปเบื้องหลังต่อไปเนาะครับ
เดี๋ยวดอกมาถ่ายรูปในป่าไปนี่
ใส่ชุดพรางมาเลยครับ พันใหญ่ของเขา
กลับบ้านไปจังเบิ่งผลงานครับว่าไปเก็บอิหยังได้มาแหน่มื้อนี้
ครับผมสรุปผลงานนะครับ
เมียน กลับบ้าน
แล้วกลับบ้านเลยสรุปผลงานให้เบิ่ง
งาน ไม่เห็นเสียเลย
หลังต่อไปครับ ตามคุณนะครับสาวๆสาวๆประมาณน้ำถ่ายจะรถนะครับ
ยังโดดออก
หนักแท้ ใส่หินดิ
โอ้ยหนักหยา คือบ่มีอย่างดิน
นี่
กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้ยปากมันบ่เขา โอ้ชี้ปากไง บ่เขา
เอา
พอละ นี่จะลองมูล สั้นเนี่ยจนเสียเปรียบอยู่โอ้ย
มาครับหลังต่อไป เอา ของใหม่มันของใหม่
มันเป็นจะมีหยังเขาทีหลังนี่
มันคืออยู่ไรนี่
มีคนมายามดิ
ถึงลงไป ถึงลงไปนี่เนี่ย
นี่นะมาเบิ่ง
โอ้โห ตัวเซม ปลา
โอ้มีปลาครับมีปลา
บูเมียนไหนเนี่ย ซุ่ม
ปลาบูเทกบ่มีติ
พุ่น
ปาด
โอ้พอพอพอ โอ้ตัวใหญ่ครับ ปาด
เมียไข่ปลาบูครับปลาบูเมียไข่
โอ้แม่ไข่
ขันเสียผมไม่ได้กินข้าวที่มีกุ้ง
ขวดออกมาเอามือขวดออกมาหล่น เอาจ้อมกัน
ย่าน เอาถุงมือวะ
มินี่มีแต่นายพรานใหญ่ครับมา
มาเจอไอ้
นี่ครับนี่
ดึกรอบอยู่นี่ครับ
เอ้าคือบ่ดึกลงมุมเมืองตื้อนี้นี่ไหม
ของแท้
นี่คือไปอย่างนี้
เจ้าของทำไมนะ
ติดอีกแล้ว
ไม่
ติดลงเมื่อกี้
อืม
ดี
ติดอีกแล้ว
โอ้ติดยาครับติดยา สายห้าครับ
ปลาบู มืออื่นปลาบูอีก
ลงมาแล้วนี่เนาะ
ลง
อย่างนี้ที่เด็ดครับ
โอ้
นั่นที่เด็ดอีหลีครับ
โห
หนักหนักหนัก
เกือบตกน้ำครับ
หนักหนัก
มันเป็นมุกครับอันนี้
อ่ะ
มาเบิ่งกันครับ
โอ้ บูตัวเดียววะ คุ้มค่าหมื่นเลยอุตส่าห์เมื่อกี้เล่นซะเกินค่าแรง
มีเกินค่าตัว
บอกกุ้งสิ
โอ้ย
บูตัวเดียว
เมื่อละติ
เวลา
มาเมียหลังต่อไปครับ
เอางั้นอีกอ่ะ
ยัง
พูดอ้อมจับ
บรรยากาศดีคือเก่าครับ
หนักว่ะ หนัก
นี่นะหลังนี่นะ
หนักน้ำ
โอ้ปลาซิวเอา
มีกุ้งวะ
กุ้ง
ตอนนี้กุ้งวะ บออก ไก่ปูปลาน้ำเต้า
บ่องพุ่นบ่มีติสา
นี่
สาน้อยพุ่น กุ้ง
สานี่มันบ่ค่อยมีกุ้งลงสาพุ่น
เนาะ
กุ้งตัวน้อยพร้อม
สาพุ่นนี่จะจนเป็นกล้าม
หลังต่อไปครับหลังสุดท้ายครับ นี่นะครับผลงานห้อง
สุดท้ายเอาเยอะๆนะครับเยอะ
หลังสุดท้ายที่หมานบ่หมานครับมาเบิ่งกันครับ มาลุ้นไปน้ำกันครับ
ๆมี
มันตะหลังเรียกแล้ว
เอามาเอามาเดี๋ยวเส้นไหม
บูบีอยู่
แกเชื่อไหม มันเปลี่ยนพวดมันต้องใส่ป้ายไหม
ปลาก็บ่ติด เอาอีพี่ เป็นอย่างนี้แต่ป่าบัว มีป่าอื่นเนาะ ป่าบู
ลงบ่ล่ะ คือบ่ลงซื้อนี่นี่
ตัวมือนั่นน่ะ
มันติดน้ำเนาะ
มันเป็นยัง
นี่นะครับผลงานเขา
พอจบไป ผู้หายจัง
นี่นะครับ
เอาผู้หาย
ส่วนมากเป็นปลาครับ ปลาบูครับ
เนี่ยแต่ว่าเมื่อนั้นเห็นผู้ใหญ่มันยางไหม
ก็หลายเติบอยู่ครับ
แล้วหมุนปลาไผ่นี่แล้วเฮ็ดอิหยังไง
นี่นะครับ
ที่เขามาหมด ฮะ
โอเคครับ ท่านที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ